อาวุธสามไม่รู้จักครับจำไม่มี
นึกไม่ออกอาวุธสามมีอะไรอาวุธสามคืออะไร
มีอะไรอ่ะ เอามีอะไรบ้างล่ะ
อาวุธสามเป็นยังไง
ไม่คนเลย
อาวุธสามอ๋อสุตาวุธ ปิปวิเวกาวุธปัญญาวุธ
ปวิเวก อืม
ความสงบมีการศึกษามีความสงบหลีกออก
มีอาวุธคือการฟังมีอาวุธคือความสงัดมีอาวุธคือปัญญา
มีปัญญาด้วย
อาวุธสาม
จากพระไตรปิฎก
จากพระไตรปิฎกเล่ม11ข้อ228
แสดงว่าอาวุธนี่ไม่ได้แปลว่าเครื่องมือที่ไปทำร้ายคนอื่น หรือสัตว์อื่น
อาวุธธรรมแปลว่าความรู้
ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
อา วุธเนี่ยมันเป็นความรู้หรือมันเป็นศาสตรานั่นแหละ ความรู้
อาจารย์ ศรัทธา
ศรัทธานั่นแหละอาวุธศรัทธาหรือศาสตรานั่นแหละอาวุธ ของทางธรรมมันไม่ได้อาวุธจะปฏิเข็นฆ่าอะไรกัน อาวุธเอามา
เม็ด
ทำให้เกิดเจริญ
แม้แต่คำว่าศาสนาท่านยังใช้คำว่าศรัทธาศาสเนเลย
มี
เพราะท่านครับในปัญญาสูตรข้อแรกเลยนั้น ที่ว่าจะต้องมีพระบรมครูหรือ
มีพระศาสดามีสัตตบุรุษนะ
ผู้อยู่ในฐานะครูเนี่ย
ผู้ที่
ครับ
เป็นฐานะครูที่สมาธิจริงๆ
เป็นการกำกับไว้เลยใช่ไหมครับว่าปัญญา ผู้ใดที่จะไปเกิดอหังการว่า ตัวเองก็ย่อมรู้เองขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้ ไม่ควร ไม่อยู่ในฐานะของข้อที่หนึ่งนะครับเพราะนั้น ปัญญาพระนั้นบอกว่า จะต้องเกิดจาก ผู้ที่รู้เป็นครูบาอาจารย์พาให้รู้
ปัญญาของพระเจ้านั้นจะเกิดเองไม่ได้
ก็เลยจะต้อง
ปัญญาของพระเจ้าจะต้องเกิดจากได้ฟังได้ยินมาจากพระพุทธเจ้าหรือสัตบุรุษหรือผู้อยู่ในฐานะครูที่มีสมาธิต้องมีเริ่มผู้เริ่มให้ตัวเองรู้เองไม่ได้ ต้องมีผู้จุดชนวนให้ มีผู้จุดชนวนให้แล้วจึงจะเกิด ปัญญาเพราะฉะนั้นตัวแรกของการเกิดปัญญาก็คืออัญญธาตุ
ครับ
อย่างพระเจ้าท่านเปิดโลก พอท่านตรัสรู้แล้วท่านก็มาเทศกันแรก ให้แก่ห้าพราหมณ์ โกณฑัญญะก็ได้ รู้มีอัญญธาตุเกิดเลยมีธาตุปัญญาตัวแรก อัญญธาตุคือธาตุโลกุตระ พอเกิดพุทธพระพุทธเจ้าก็โอ้อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ พระพุทธเจ้าก็ยังรู้ว่าโอ้ โกณฑัญโญเกิดแล้ว ญาณตัวอัญญธาตุตัวนี้เกิดแล้วในจิตของ โกณฑัญโญ พระพุทธเจ้าจึงเทศกันที่สอง พอเทศกันที่สองก็บรรลุเลย
ครับ
ก็ขอบวชเลย
แต่ว่าไอ้เรื่องอะไรนะปัญญาเนี่ยที่เกิดอะไรนะแตงโมต้องมีผู้อื่น มาจุดชนวนใช่ไหม
อันนั้นน่ะต้องปัญญาจะเกิดได้จะต้องได้รับมาคำว่าปัญญานี่แหละคำภาษา ว่าปัญญาเนี่ย ทุกวันนี้มันฟั่นมันเฟ้อมันฟั่นเฟือไปปัญญาเอาไปใช้ผิดหมดปัญญามันเป็นความรู้โลกุตระความรู้เจ้าเท่านั้น ความรู้ทั้งหลายทั้งหมดมันคือเชโก อัจฉริยะระดับศาสดาเลยคือเชโกทั้งนั้นมันไม่ได้เป็นปัญญา
ครับ เออ ครับ
แต่ทีนี้ไอ้คำว่าเชโก
เชกะเชกะ
เชกะเชโกเนี่ย มันถูกกลบเกลื่อนจนกระทั่งหายไปเลย คำว่าเชโกเนี่ย ภาษาคำว่าเชโกนี่หายไปเลยนะ
อืมไม่มีใครใช้โลกเลย
ไม่มีใช้กันเลยนะ
มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจ
ได้ยินเลย
แต่ยังดีนะยังมีในพจนานุกรม
มันมีเชโกโชเกอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเป็น
อ่า
นะมันจะ
สำนวนเหมือนกัน
เชกตา
มีบ้างเนี่ย
เชโกโชเก
ในพจนานุกรมบาลี
เชกตา
ในพจนานุกรมบาลีเขาก็แปลว่าฉลาดเฉยๆเชโกเนี่ย
อ๋อ
ในพจนานุกรมบาลีก็ยังเหลืออยู่
แต่คนพอรู้ว่ามันเหมือนกับเป็นพวกแกมโกงพวกไม่ดีอ่ะ
นั่น
คนพอรู้
พจนานุกรมไทย
แต่คนพอรู้กันเนี่ย
ปทานุกรมไทย
อ๋อมี
มีเชโกแปลว่า
เขาบอกว่า
อ่า
ฉลาดแกมโกง
มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ตรงไปตรงมา
ฉลาดแกมโกง
อ๋อ
เขาแปลว่าอย่างนั้นเชโกฉลาดแกมโกงแต่ที่จริงคือฉลาดที่ยังมีกิเลสฉลาดโลกีเชโกนะคือฉลาด
มันหลอกตัวเอง
อ่า
ฉลาดที่ยังมีกิเลสฉลาดที่ยังเป็นโลกีนั่นคือฉลาดเชโก
อ๋อ
ฉลาดปัญญานั่นคือฉลาดที่ เป็นโลกุตระ
คือรู้จัก
เริ่มต้นแต่มีอัญญธาตุ ซึ่งอาตมา อธิบายมาหมดแล้วที่จริงอ่ะ แต่ก็ไม่ก็จะ ยังไม่สมบูรณ์รู้กันยังไม่ค่อยคมชัดพอ
ต้องเอาไปรู้ตัวเองว่าตัวเองมีเสโกกี่กระเบียดนิ้ว กี่คืบกี่ศอก
ใช่ ต้องรู้
แต่มันจะชัดคำว่าเสโก
ก็จะยอมรับ
เอ่อ
ว่าตัวเองเชโกอยู่ตัวเองยังไม่เข้าปัญญา
มันก็มีกันไม่มาก ถ้าไม่เป็นอรหันต์ต้องมีกันไม่มากก็น้อยละฮะ
เริ่มต้นนะเริ่มต้นเป็นโสดาจะเริ่มต้นมีปัญญาเริ่มต้นมีตัดธาตุเชโกธาตุปัญญาขึ้นไป เชกะ
แต่ก็มี
เนี่ยเชกะในพจนานุกรมบาลีก็แปลว่าฉลาดเฉียบแหลมเชกะ
อืม
เชกตาความเป็นแห่งบุคคลผู้ฉลาดความฉลาดเฉียบแหลม ก็คือเป็นคำนามนั่นเอง เชกตา
ที่มิติ
ได้เวลาแล้วขอกราบขอบพระคุณพระท่านครับ
สาธุ
เดี๋ยวพระ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้
มิเป็นไรไม่ได้